Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
อ่าก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว MICKEY MAN นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นช่วงของตัวเก่านะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเก่านะครับ จริงๆ เป้าหมายหลักของคลิปนี้นะครับ ก็คือเราจะมาลองรีวิวเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ ในรหัสนี้นะครับ มีเกียร์คริสต์มาสอยู่สองชิ้นนะครับ เป็นเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ส่วนหกดาวก็มีรีวิวการใช้งานปัจจุบันของคาซึมะคิริวนะครับ เป็นตัวแบกประจำทีมเลยนะครับ ดูหน้าทีมหน้าทีมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะอยู่เพชรหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลีกเพชรหนึ่งตึงมากนะครับ ก็คือคาซึมะคิริวนะครับ อ่ะเรามาดูก่อนนะครับว่าคาซึมะคิริวเป็นตัวยังไงนะครับ เป็นตัวละครนะครับโคโรโบเก่านะครับโคโรโบยากุซ่าเมื่อประมาณสามปีละ น่าจะครบสามปีละนะครับ ก็ต้องโดน nerf nerf ไปเยอะแหละสามปีมาแล้ว โดยคาซึมะคิริวนะครับอ่าตอนออกมาใหม่ๆเนี่ย มีค่าแฝงเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความถึกไม่ว่าจะเป็นแบบเคยติดคีนะครับ เป็นอ่าตระกูลเดียวกับไทกะเลยนะครับ แต่โดนปรับมาไม่เหมือนไทกะนะครับ ปัจจุบันนี้ไทกะหนึ่งหนึ่งสู้ใครไม่ได้แล้ว วันนี้ก็น่าจะมีเอ่อ mini battle นะครับ ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆอ่าเป็นตัวละครเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ เป็นตัวสายพลังธาตุไฟนะครับ พลังโจมตีกายนะครับอ่า max hyper max นะครับแปดแสนแปดแสนห้าแปดแสนเฉยๆ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับสายพลังอ่ายิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่ออกมาตอนนั้นด้วยน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี เลยนะครับ พลังชีวิตหกล้านหกล้านสามนะครับ เป็น status ที่ปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ความเร็วขึ้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ วิ่งอย่างบินนะครับ ระยะโจมตีห้าสิบนะครับ เป็นตัวยืนใกล้นะครับ เป็นตัวชนใกล้ได้เลยอ่าความแม่นยำถังซะอะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับ แล้วก็อ่าระยะเวลาสร้าง Ranger ก็ปกตินะครับสิบสามวิ และถ้าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับอ่าถ้าใช้แบบไม่มีรถแร่อ่าเป็นใช้แค่ค่าสมบัติเต็มนะครับ ก็เหลือประมาณสัก พันสองร้อย น่าจะประมาณ พันสองร้อย นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ skill นะครับ skill แรกคือ Tiger Drop นะครับ Tiger Drop เป็น skill อ่าโจมตีทะลุอมตะ สร้างความเสียหาย สามสิบ เท่านะครับ หรือว่า สามพันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือกระเด็นถอยหลัง เป็นการขัดจังหวะศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ skill นี้กว้าง สามร้อยห้าสิบ จุด cooldown skill ห้า วินะครับ ส่วน skill สอง skill สองนะครับ เป็น skill buff นะครับ เพิ่มเกราะเลือดนะครับ buff เพิ่มเกราะเลือดก็คือเรามีเลือดอยู่อ่ะสมมติเรามีเลือดอยู่ร้อยหน่วย buff เพิ่มมาอีกห้าสิบหน่วยก็จะเป็นห้าสิบหน่วยต่างหากนะครับไม่ได้ไปรวมกัน แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสามสิบอ่าสามเท่านะครับ หรือว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการ buff นะครับ buff อืมตัวอ่าการบินนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill buff หน้าป้อมนะครับ กว้าง สามร้อยสามสิบ จุด cooldown skill เก้า วินะครับ โดย skill นี้นะครับอ่าอดีตนะครับเคย มีพ่วง skill สะท้อนมาด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไป ทดสอบให้ดูใน stage ปกติละกัน ต่อไปก็เป็นเรื่องของความสามารถนะครับ hyper ต้านการต้านทักษะสายพลังนะครับ หรือก็คือว่า เมื่อเราเจอกับสายพลังนะครับ จะมีโอกาสลบล้างค่าต้าน skill ซุ่มติด สิบหกเปอร์นะครับ แต่พูดได้เลยว่า ติดดีมากอ่า ส่วนเรื่องเกียร์นะครับ ชิ้นกลางอ่ะชิ้นกลางก่อนเป็นเกียร์รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ เกียร์แจกจากทางตัวเกม ถ้าเอาไปเทียบกับแหวน แหวนลีโอนาร์ดนี่คนละอย่างกันเลยครับ แล้วก็ เออเหมือนจะมีรูป เกี่ยวกับเกียร์คริสต์มาสนะครับหกดาว ที่ เอ่อพี่โยมินะครับทำออกมาที่ค่าเกียร์แบบ เวอร์วังอลังการนะครับ แย่ยิ่งกว่าเกียร์แจกซะอีกนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ ก็มี หลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตนะครับ แล้วก็เลือกสุดท้ายนะครับ แนะนำก็เป็นรถแรกนั่นแหละ ใส่ให้สายพลังนะครับ จะเลือกได้ ก็คือตรงสายเลย ต่อมาชิ้นแรกนะครับ คือเทียนคริสต์มาสนะครับ อ่า อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เซตเกียร์คริสต์มาสน่าจะเข้าแล้ว เพราะว่าของปีที่แล้วเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นเกียร์ที่น่าสนใจนะ เป็นเกียร์สายพลังเหมือนกัน นะครับ มีพลังโจมตีกายครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับ พลังชีวิต แล้วก็อัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ อ่า อาจจะ option ที่สี่นะครับ แนะนำก็น่าจะเป็นพลังชีวิต อ่า อัตราความแม่นยำทักษะก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น อีกอันหนึ่งก็คือลดระยะเวลาสร้างนะครับ อันนี้คือสาม สามอย่างที่แนะนำนะครับ แต่ผมใช้เป็นพลังชีวิตนะครับ เพราะว่าคิดเรื่องผมเป็นตัวยืน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ ของประดับต้นคริสต์มาสนะครับ อันนี้คือสุดยอดเกียร์ เจ็ดดาวเสร็จคริสต์มาสแล้ว ต้าน skill ลบ skill ลดแร่นะครับ ชิ้นนี้ใส่ได้กับทุกตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายพลังนะครับ แต่ถ้าเป็นสายพลังก็เลือก option สี่ได้ option สี่ผมเลือกเป็นใช้ skill นะครับ ปัจจุบันนี้คิริว ค่อนข้างจะออก skill ยากนะครับ ก็เซตนี้ก็มีเลือดอยู่แปดสิบแปดล้านนะครับ ทำเลือดร้อยล้านก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ เราไปลองที่ stage ปกติกันเลยดีกว่า นะครับ stage ปกติเข้าไปที่สักด้าน สามร้อย เออสามร้อยหกสิบเก้าสิ เออ นะครับ อันนี้ก็คือ คร่าวๆนะครับ ยังไม่เห็นสะท้อนเลย จริงๆ ถ้าไปดูตอน mini battle นะครับ อาจจะ ดูได้ อ่ะ ออกมาก็ buff นะครับ buff ห่างป้อมนะอ่ะ buff ห่างป้อมนะครับ ปัจจุบันนี้พวกของ อ่า ดุริยางค์อ่ะ ดุริยางค์อะไรพวกนี้ก็โดนแบบ nerf หมดแล้วนะครับ เหมือนปัจจุบันนะครับอ่า การสะท้อนนะครับ อาจจะหมดไปแล้ว แต่ เหมือนจะติดอยู่นะครับ เนี่ย ก็อ่ะประมาณนี้พอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองไปเป็น mini battle นะครับ mini battle นะครับ เฮ้ยขนนกหมด รับขนนกก่อน เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลอง mini battle นะครับ โดย อ่า วันนี้เราก็จัดมาประมาณสามตัว นะครับ เป็น สามตัวที่ อ่า โหดทุกตัวแหละ เอาเป็นตัว แพ้ธาตุก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือ น้องในกิวนะครับ อันนี้ให้น้องเขาจัดไว้นะครับ เป็นจระเข้นะครับ Ranger ที่ได้รับความนิยมนะครับ Ranger จากตัวเกม ที่ได้รับความนิยมติด top ห้าเลยนะครับ ก็เป็น Hyper Max เหมือนกันนะครับ เกียร์ที่น้องเขาใส่ก็เป็น กระทาคริสต์มาสนะครับ มีต้าน skill มีพลังชีวิต มีพลังโจมตีนะครับ ชิ้นกลางนะครับ ไม่ต้องสาย แต่ก็มีหลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตนะครับ อ่า เซตนี้นะครับ อ่าถ้าเปลี่ยนชิ้นท้ายเป็นกระดิ่งนะครับ เซตนี้ก็จะมีลดแร่ด้วยนะครับ ความสามารถ อ่า ขัดขวางการผลิตแร่นะครับ ก็น่าจะไม่มีผลต่อ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เราตั้งทีมเป็นทีมสามนะครับ อ่า ไม่ได้รางวัลนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าคิริวเนี่ยเจอ ตัวแบบว่าไงล่ะ เอ่อ เจอตัวแบบแพ้ธาตุอย่างเงี้ยครับ จะไหวไหมนะครับ อันนี้คือเรามาดูนะครับว่าคิริวเนี่ยจะยืนได้แค่ไหน บอกไว้ก่อนว่าจระเข้นะครับ อ่า เซตที่น้องเขาใช้เนี่ยก็ หวัง damage ได้เลยนะ หวังเป็น damage สะสมได้สบายๆเลย แล้วยิ่งโดยเฉพาะมี ความสามารถ hyper แบบเป็นขัดขวางการผลิตแร่ด้วยเนี่ย ก็ ถือว่า จระเข้นะครับ ก็ถ้าใครมีคิดว่าจะปั้น max นะปั้นเลยนะครับ เซตนี้น่าจะสู้กันจน ใส่ฟ้าผ่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวใส่พลังทั้งคู่เลย เห็นไหมครับคิริวนะครับ เจอตัวธาตุน้ำนะครับ ก็ยืนได้ หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกกอบลินนะครับกอบลินหรือว่า อินุยาชะอะไรนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ คิริวก็น่าจะไหวนะครับ เอาเป็นว่า เปลี่ยนแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวแพ้ทางนะครับ แพ้ธาตุนะเรามาลองดูตัวชนะธาตุกันนะครับ ชนะธาตุเป็นน้องกวิน ให้น้องเขาตั้งเป็นมิลิโอดัสนะครับ ก็เป็น Hyper Max นะครับ อ่ะบาปแห่งโทสะมิลิโอดัสนะเป็น อ่าตัวละครครับ collabo น่าจะประมาณปีครึ่งมาครับ เป็นน้องของคิริวประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับโดน buff ไอ้โดน nerf เหมือนกันนะครับ อ่าเป็นชิ้นแรกเป็น ปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาดนะครับ พลังโจมตีกายนะครับ พลังชีวิตใช้ skill นะครับเจ็ดดาวเลย ชิ้นกลางเป็นรองเท้าเลียวนาดนะครับ อ่ะหลบ skill ตั้ง skill พลังชีวิตนะครับ มีรถแร่แถมมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ชิ้นท้ายนะครับเป็น อ่าอันนี้เป็นเกียร์ของฮาโลวีนนะครับ เกียร์แจกฮาโลวีนนะครับ มีความเร็วเคลื่อนที่นะครับหลบ skill ระยะเวลาที่สร้างนะครับ น้องเขาก็จะสร้างลงมาประมาณเหลือประมาณห้าวินะครับ ประมาณห้าวิ แต่เป็นแพ้ธาตุนะครับ ยังไงคิริวก็ต้องชนะอยู่แล้ว ถ้าคิริวแพ้ก็ กระไรอยู่นะครับ อ่า ใครนะครับ ใครมีรูบี้นะครับกำไว้แน่นๆเลย เพราะว่าคริสต์มาสนี่เกียร์ดีสุดๆนะครับ ออกง่ายด้วย อ่ะ เรากดคูณสองไปแล้วนะครับ เราจะมาโฟกัสนะครับว่าคิริวเราโดน stun หรือเปล่านะครับ แต่ยังไงนะครับมิลิโอดัสก็ยังเป็นมิลิโอดัสอยู่ดีนะครับ การ stun นะครับแม่นทุกธาตุนะครับ นี่ขนาด เหมือน ทางตัวเกมนะครับเหมือนจะปรับ nerf ลงมาบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยพี่ผมมีมิลิโอดัสอย่างเงี้ย นะครับ ดูกันเอาเองแล้วกันว่า นี่ขนาดเจอตัวแบบ แพ้ธาตุนะครับมิลิโอดัสก็ยังยืนได้นะครับ คิริวเราก็ คิริวมันเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับ เป็น damage สะสม อ่ะถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีอ่าสีเขียวขึ้นมา ซึ่งเป็นการที่แบบเมลิโอดัสตายนะครับ แล้วก็ฟื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกข้อหนึ่งเลย ของเมลิโอดัสนะครับที่แบบเฮ้ยตายแล้วฟื้น นี่น่าจะสู้จนฟ้าฟ้าผ่า นะครับ ใครมีตัวละครที่อยากให้เรากลับมารีวิวนะครับ หรือว่า สอบถามอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง MICKEY MAN นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วง ต้นปีใหม่นะครับ ช่วงประมาณมกราเนี่ย จะมีตู้นะครับ แสง รวมแสงรวมมืดนะครับ เราก็จะล่า เราทีมผมขาดแสงมืดนะครับ เพราะว่า ทีมผมมีเกียร์คริสต์มาสแล้วก็เลยจะผ่านนะครับ ก็ดู ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับ mini battle รอบนี้นะครับ อ่ะต่อไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้พูดได้ว่าเป็นเจ้าแม่ยืนหนึ่งนะครับ เจ้าแม่ยืนหนึ่งของ วงการหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ คนนี้นะครับอามาเทเลสึนะครับ เป็นตัวละครแสงมืดชุดแรกของทางตัวเกมนะครับ แล้วก็โหดจวบจนปัจจุบันนะครับ มีสร้างความเสียหายทะลุอมตะนะครับ มีฮิวเลือดนะครับ มีพลังชีวิตนะครับ อันนี้คือ skill ที่ครบเครื่องในตัวนะครับทำให้เอ่อ แข็งนะครับ แข็งสุดๆเลย อาจจะเคยแพ้เจสสิก้านะครับ ในช่วงเดือนของเจสสิก้าที่เจสสิก้าเพิ่งออกมาครับ แต่ปัจจุบันก็ชนะนะครับ อ่าเป็น อันนี้เป็นกล่องเครื่องมือนะครับ สุดล้ำลีโอนาร์ด เป็นเกียร์ของสายพลังนะครับ เป็นเกียร์เซนลีโอนาร์ดแล้วก็ ชุดฮาโลวีนนะครับ มีรถแร่นั่นเอง แล้วก็คาถาคริสต์มาสนะครับ อ่า ความสามารถ hyper นะครับ ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนะครับ ถึงปัจจุบันจะโดน nerf นะครับ แต่ก็ เป็นความสามารถที่ แม้แต่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็ยัง โดนผลนั่นเองนะครับ แม้แต่การลอง battle ปกตินะครับ ก็ยังมีผลกระทบ เราไปดูกันดีกว่าว่าคิริวเราจะ ยืนได้แค่ไหนนะ เพราะว่า damage ทางฝั่งโน้นก็จัดจ้านน่าดูเลยนะครับ ออกมาแล้ว buff หน้าป้อมเหมือนกันทั้งคู่นะ โดน nerf ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับจะออกมา buff ใกล้ป้อมเหมือนกัน ดูคิริวนะครับ ออกมาเกือบถึงกลุ่มหน้าแล้ว แล้วก็ buff นะ แล้วก็เข้าตำแหน่งก็จะ buff อีกหนึ่งที อันนี้ผมกดคูณสองนะครับ เพราะว่าเป็นสายพลังตีกันนะครับ ส่วนใหญ่จะตีจนฟ้าผ่าอยู่แล้วแหละ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง MICKEY MAN ของเราไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวข่าวสารนะครับ หรือว่าการป้ายยาเกียร์คริสต์มาสนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็เก็บเกียร์คริสต์มาสไปก่อนดีกว่าสัก หกร้อยแปดร้อย ruby นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะมีทีมอยู่แล้วเนี่ย ก็ดูว่าทีมเราขาดอะไรนะครับ อย่างถ้าทีมเราขาดแสงมืดเนี่ย อ่า คนนี้นะครับ คนนี้เอามาเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ เกินเกินไปว่า กุมภานะครับ อ่า ช่วงต้นปีนะครับ ทางตัวเกมมักจะเอา collabo ดังนะครับ ทางตัวเกมมักจะเอา collabo ดังมา อันนี้ที่เห็นว่าสูสีนะเพราะว่าเกียร์ทางฝั่งคิริวเนี่ยเป็นเกียร์คริสต์มาสสองชิ้นนะครับเป็นเกียร์ที่แบบค่าดีของสายพลังเลยนะครับซึ่งปกติคิริวนะครับจะสู้คนนี้เอามาไม่ได้หรอก แล้วยิ่งโดยเฉพาะมีอ่าเรื่องของสะท้อน damage อีกนะครับ เห็นไหมครับเวลาออกมาเนี่ยถ้าคิริว buff หน้าป้อมนะครับอ่าเห็นไหมครับออกมา buff ปุ๊บ อ่าตัวการบินฝั่งเรานะครับก็จะได้รับ buff ไปด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนตอนนี้คิริวจะชนะเดี๋ยวต่อไปเราลองไป พี วี พี อ่ะ พี วี พี สักหนึ่งตานะครับ อันนี้มีกอบลินนะครับ เอาไม่เอาไม่เอาเรานี่ดีกว่า คู่หูนะครับ มูนนะครับมูนอ่าเบสบอลนะครับเป็น ตัวละครที่ ไม่แนะนำนะครับใคร ใครใครมีนะครับใครจะปั้นก็ไม่แนะนำนะครับอ่ะเรามาดูกัน ทีมผมนะครับเป็นทีมที่ถือว่าอ่อนเลยในลีกเพชรหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้ อ่า ตัวก๊อปปี้นะครับอย่างดาวินชีอยู่ มีดาวินชีเท่ากับมีทุกตัวในเกมนะครับบอกได้เลย ทีมผมก็เน้นไปทาง อ่าแร่หนืดนะครับสามตัว อ่าเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยให้สามร้อยหน่วยนะครับสองตัว นะครับแล้วก็เป็นกันบินหนึ่ง อ่าลำน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวยืนเป็นคิริวนะครับ ตอนนี้กำลังรอแสงมืดนะครับ ตั้งเป้านะครับว่าจะทำคอนเทนต์ว่าใส่ฟรีนะครับขึ้น master นะครับ เราไม่ต้องหวังขึ้นตำนานนะครับขึ้น master ก่อนเพราะว่า พูดตามตรงเลยว่าการที่จะข้ามจากเพชรหนึ่งขึ้นไป master สามเนี่ย ยากมากครับดูนะครับ คิริวเรายืนสบายๆครับ แม้จะเจอตัว ทัดมืดนะครับ ทีมเราก็ยังยืนสบายๆครับก็ น่าจะจบนะครับกับการรีวิวนะครับ รีวิว คาซึมะคิริวนะครับ ตัวแบบประจำรหัสเรานะครับประมาณเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใคร รอเกียร์คริสต์มาสนะครับอ่าอีกประมาณเจ็ดวันนะครับหกถึงเจ็ดวันนะครับเกียร์คริสต์มาสน่าจะเข้าแล้วก็ ขอให้สุ่มกันได้นะครับขอให้โชคดีจะได้มีเพื่อนนะครับเล่นเกมดีๆอย่างนี้อีกนะครับ แล้วก็ เอาไว้พบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ